เปิดปมรักล่มนะครับ เพราะครอบครัวของคุณน้ำหวานนะครับ หลังจากที่น้ำหวานซาซ่าเนี่ยออกมาประกาศว่าเราเลิกกันกับ
อืม
อืม
สามีนักร้องนะครับกวาง ABNormal เหลือสถานะแค่พี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยทัวร์ก็ไปลงฝ่ายของกวาง
อืม อืม อ่
อืม
นะครับจนแบบกวางเนี่ย
า ไม่ไหว
แบบ
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วออกมาโพสต์เลยบอกว่าผมเนี่ยว่าจะเงียบอยู่แล้วนะ
เออ อ่
อืม
ว่าจะให้เกียรติฝ่ายหญิงเป็นคนพูดก่อน
า
พอนิ่งหวานก็เอาข่าวมีนักศึกษาบ้าบออะไรมาโวยวายกันอีก
อืม
อืม
เนี่ยนะครับ
นักศึกษาคืออะไรนักศึกษาหรือเปล่านักศึกษาเขาพิมพ์ผิดหรือ
คือเขาลงว่า
นักศึกษา
นักศึกษานะพิมพ์ผิดว่าเป็นนักศึกษา
เปล่า
ใช่
หมายถึงว่าจริงๆแล้วคนเขาแปลว่าเป็นนักศึกษาแต่ตอนพิมพ์อะพิมพ์ว่านักศึกษาคือรีบไง
อาจจะ
รีบ
รีบ
นักศึกษา
รีบ
รีบ
แล้วก็บอกว่าจะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าเรื่องราวระหว่างผมกับหวานไม่ได้มีใครนอกใจไม่มีมือที่สามแน่นอนเรื่องทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงกับทางบ้านหวาน
อืม อืม
อืม
ซึ่งเกินกว่าที่จะรับไหวแล้วมันถึงจุดแตกหักไปแล้ว
อ่า เออ คือนี่คือเหตุผล
ถึงจุดที่ไม่ทน
ใช่
ใช่
อีกต่อไปแล้วและนี่คือเหตุผลถ้าผมอารมณ์ดีกว่านี้แล้วมีสตินิ่งกว่านี้พร้อมกว่านี้จะให้
อืม
อืม
สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวอีกทีนะครับ
เออเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสองคนนี้เขาแต่งงานกันยัง
ซึ่ง จ๋า ยังไม่ได้แต่งยัง
แต่งแล้วครับแต่งแล้วสิแต่งแล้ว
ยังไม่เขามั่นูเฉยๆ
ไม่หน ไปเคลียร์มาแล้วหนูไปเคลียร์มาแล้ว
เหรอ
แค่มั่นพี่
อืม
เอาแค่มั่นเหรอ
ยังไม่ได้แต่ง
เออไปอยู่ไหน
อ๋อ
คือแต่ว่าคือหลายๆคนอะ
มาเพชรจ้า
เอ๊ะ
ด้วยไม่ด้วยเห็นภาพ
แต่ดูมีชุดเหมือนเป็นภาพ
ใช่ใช่
ไม่
แต่งงาน
ด้วยเห็นภาพเขาอยู่ด้วยกัน
เขาแต่งเขามั่น
เขาใส่สูทสีเทาอ่ะ
เขามั่นเขามั่น
มั่น
อ๋อ
กัน
แล้วก็ไปขอ
มั่น
เฉยๆ
พระราชทาน น้ำสังมาคืออันนี้
อืม
เอาถ้าพระราชทานน้ำสังก็ต้องแต่งดิ
ไม่ ทราบว่านะทราบว่าปีหน้า
จะแต่งแต่ไปขอพระราชทาน
จะแต่ง ใช่ค่ะ
อ๋
ก่อน
อันนี้คือยังไม่ได้
อ
เขายังไม่แต่งก็แค่
แต่งใช่เพราะว่า ช่วงก่อนที่จะแต่งก็คือมันมีเรื่องโควิดหรืออะไรแกก็เลยแบบพักไปก่อนใช่ค่ะ
ก็เลยไม่แต่งแต่เขาอยู่ด้วยกันไหม
อยู่ไม่ค่อยได้คือหมายถึงว่ามาบ้างใช่มาบ้าง
เจอกัน เจอกันแล้วก็ต้องไปบ้านผู้หญิงบ้านผู้หญิงก็จะมีพ่อแม่ลูก
ใช่
อะไรต่างๆนานัา
แล้วต วพี่กวางเองก็แยกออกมาอยู่ก็คือแกมีบ้านของแกเอง
อืม
แกมีบ้านของแก
ด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
เอง
เออแล้วพี่ฟางเขาเป็นคนติดๆด้วยนะพอไป
ก็ต่างคนก็ต่างมาหากัน ใช่
นี่แต่ประเด็นของวันนี้พี่พศมันไม่ได้จบที่เรื่องของกวางกับน้ำหวาน
เจออะไร
เออ
อ่า
มันมาจากคุณแม่ของน้ำหวาน
อืม
ที่อยู่ดีๆก็ออกมาแชร์คำคม
อืม
อืม
ลง Facebook ส่วนตัวแบบรัวๆเลย
อืม
ค่ะ
ประโยคแต่ละประโยคนี้อ่านแล้วมีสะดุ้ง
อืม
สุด
อืม
มารยาทเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี
อืม
นักค่ะ
การให้เกียรติคนอื่นก็เช่นกัน
อ่
อืม
สมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะ
า
อืม
อืม นะ
ทำไมกูต้องมีมารยาทกับคนที่ไม่มีมารยาท
มาฉันอ่านมั้ง นี่อะไรแบ
เขาอยากใส่อารมณ์เขาอยากใส่อารมณ์
ใส่กูก่อนด้วยเอา
บนี้ขอฉันได้
เร็วๆ
มา
ไหม
เอาไปเลย
ไหนลองไหนลอง
สมองไม่มีไม่เป็นไรแต่มารยาทต้องมีนะคะ
เออ
ทำไมกูต้องมีมารยาทกับคนที่ไม่มีมารยาทใส่กูก่อนด้วยคะ
เออ
อันนี้เขาเขียนมานะ
เออ
อันนี้นี่คือคุณ
มึงเป็นใครมาจากไหนเหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะน้ำเสียงเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เหรออย่างเงี้ย
เออเหรออย่างนี้เหรอเออ
อันนี้คือคุณแม่เขาโพสต์คำคม
คุณแม่เขาเป็นน้ำเสียงอย่างเงี้ย
พงโพสคำคม เออ
อ๋อพี่พศรู้จักคุณแม่เขา
เออ
ถ้าจำไม่ผิดรู้จักเป็นพี่สาวพี่ใหม่
ยังมีอีก
อืม
เจริญ
พี่
ไม่มีใครใจร้ายใส่คุณ
อืม
อโหสิกรรมค่ะ ให้เขาไปสุดท้ายเขาจะแพ้ภัยตัวเอง
อืม
เวรกรรมทำงานไวนะ
อืม
มีอีกมีอีกมีอีก
ที่หมามันเห่า ก็เพราะว่ามันเป็นหมา
เออ
แต่คนเห่าเหมือนหมาไม่รู้เป็นโอ้กูเองนี่เองวะ
เออ
ไม่น่าเห่าเลยกู
อืม
ขอโทษ
แต่พอหลังจากที่คุณแม่มีการโพสต์เยอะๆเนี่ย
ไม่น่าเห่าเลย
อ่า
คอมเมนต์ก็ดันเทไปว่าแชร์ว่าทำนองว่าเรื่องของลูกเนี่ยเราไม่ควรยุ่ง
ชาวเน็ตมาเลยชาวเน็ต
อืม
หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าในฐานะแม่คนเรารักลูกห่วงลูกได้แต่ต้องมีเส้นแบ่งให้เขาไปมีชีวิตและมีครอบครัวของเขาและเรียนรู้เองเราแค่รอรับเวลาเขาล้มหรือต้องการคนให้กำลังใจเท่านั้นเพราะอายุเนี่ย35ขึ้นแล้วเขาไม่ใช่เด็กแล้วเขาจะต้องเริ่มสร้างอนาคตครอบครัวตัวเองได้แล้วค่ะเพราะคนที่จะอยู่กับเขาตอนไม่มีเราในโลกนี้ก็คือคู่ชีวิตที่เขาเลือกเอง
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งบอกเข้าใจที่รักลูกแต่ปัญหาของผัวเมียไม่ใช่เรื่อง
อ่า
โกรธอีกแล้วเหรอ
ของพ่อแม่
เออ
โกรธอีกแล้วเหรอเนี่ย
โกรธไปหมดทั้งสองเฮ้ยไปยุ่งอะไรครอบครัวเขาเนี่ย ทั้งสองครอบครัว เสมอไปเป็นของพ่อแม่ตราบใดที่เขาไม่ทำร้ายร่างกายหรือทำผิดศีลธรรมต่อกันก็ปล่อยให้เขาปรับความเข้าใจกันไม่ได้เหรอ
อ่า
คุณแม่อย่าไปยุ่ง
หนูดีใจหนึ่งข้อก่อน
ลูกหย่านมแล้ว
หนู
มี
ดีใจหนึ่งข้อก่อนในข่าวตรงนี้ก็คือทั้งคู่ไม่ได้มีมือที่สาม
ยังไง
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง